สวัสดีครับ จอ Android by ชอวัฒน์นะครับ วันนี้ก็มารีวิว ตัว จอเครื่องเล่นนะครับ Android ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เป็น แรมสอง รอมสามสิบสองมั้งอ่าน่าใช่อ่าแรมสอง รอมสามสิบสอง Android สิบสอง นะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ แต่ก็มีข้อ ตำหนินิดหน่อยก็คือ ไม่มี Equalizer ในการปรับแต่งเสียงนะครับ ของท่านใดใช้ตัวนี้อยู่ก็ รับชมวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็ หัวข้อหลักๆก็จะมา วันนี้ก็คืออัปเกรดให้ตัวจอของเรานะครับ มีปุ่ม ปรับแต่งเสียงอ่า Equalizer นั่นเองอ่าบางท่านก็อาจจะเรียกว่า อ่า ดี เอส พี ประมาณนั้นนะครับ วันนี้ก็ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ อัปเดตตัวจอ Android ให้มีอ่า Equalizer ปรับแต่งเสียงนะครับ แต่ตัวนี้ผม ได้มาเป็น ไฟล์ในแฟลชไดรฟ์นะครับ ก็จะเป็น ดี เอส พี สิบหก ช่องนะครับ ตอนนี้ผมเสียบแฟลชไดรฟ์เชื่อมต่อเข้าไปกับตัวจอแล้วนะครับ อ่าก็เข้าไปติดตั้งกันเลย นะครับ โอเค ก็ใช้เวลาสัก ไม่ถึงสองนาทีนะครับ ในการติดตั้ง อ่า เรียบร้อยครับ ไวมากครับ เปิดครับทีนี้ อ่า นี่แหละครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า จะสิบหกช่องจริงไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตนับสักครู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบหก ช่องนะครับ อ่า ครับ ตอนนี้ปรับเบส ปรับรอบทิศทางสมดุลนะครับ อ่า โอเคครับ ก็เพิ่ม ประสิทธิภาพในการ ปรับแต่งเสียงให้ถูกใจของเจ้าของรถนะครับ เจ้าของจอทุกๆท่านนะครับ ก็ตัว Equalizer ตัวนี้ก็จะไปเพิ่ม ออยู่ที่ไอคอนนะครับ เดี๋ยวผมกด Home ดู นี่ครับมาแล้วอ่าแต่ก่อนจะไม่มีเนาะ ครับ ทีนี้เราก็มาเพิ่มเข้าไปครับ ทำให้การปรับแต่งเสียงของจอ Android เรา ทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับ การ อัปเกรดตัวจอ Android ให้มี Equalizer นะครับ ในรุ่นที่ไม่มี Equalizer ปรับแต่งเสียงนะครับ คลิปนี้ก็ ขอ รีวิวการ เพิ่มอัปเกรดระบบเสียงด้วย ไฟล์ของ ยู เอส บี นะครับที่ผมดาวน์โหลดมานะครับให้เป็น dsp16 ช่อง ก็ขอขอบคุณครับที่รับชมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณครับ